ขอโชคลาภ3ตัวตรง เอาทีเดียว3ลูกแล้วปะ ไปให้ไกลจากตรงนี้นะ บ๊ายบาย ไอ้3เบอร์เลยนะ
หรือการเปลี่ยนทายาทได้มีมาโดยลำดับตั้งแต่สมัยครั้งกรุง
Welcome to my party. สวัสดีครับผมและนี่คือรายการ Cut Up หนีเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะไปวัดสมานกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราสองคนก็นึกอยากทำบุญ อยากไปปล่อยปลาอะไรแบบนี้ครับก็นึกถึงวัดสมานขึ้นมา อีกอย่างเราไม่ได้ไปนานแล้วด้วยครับ อยากไปไหว้พระพิฆเนศด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดสมาน ไปครับ โอเคถึงแล้วครับ วัดสมาน มันก็จะร้อนๆแบบนี้แหละครับ ไม่ได้มานาน มี ชีปะขาวขึ้นมาใหม่ นางบอกว่าไปก่อนเถอะครับร้อนเหลือเกิน นี่เราต้องเข้าจากทางนี้ไม่ใช่เหรอ ร้อนจริงอะไรจริง เข้าห้องน้ำก่อนเปล่า มีฝรั่งด้วยครับ มาที่นี่ก็จะต้องมาแวะ ดูแคคตัสตลอดนะครับ
แล้วน้ำพริกพี่นัทไปไหนอะ น้ำพริกที่ชอบซื้อให้แม่
กดก่อนได้นะครับ 15 บาท
จ้ะ
20 บาท
เราต้องซื้อแบบใหญ่ๆเลยค่ะ เอาแบบนี้ไปใส่หลังห้องเรา
จริงแล้วเราต้องไปไหว้อะไรก่อนนะลืมแล้ว
เราจะไป
นู่นไปนู่นเลย เป้าหมายของเราคือเอ้ยไม่ใช่ อะไร เราจะมาปล่อยปลา แล้วก็ทำบุญ แล้วก็ ขอพร พระพิฆเนศ
ใช่ลงมะนาว
ก็จะมีพระพิฆเนศเบบี้แล้วก็ ไอ้ไข่ตะเคียนพันปีนะ
พี่นัท
เอาว่า
เอาแป๊บซี่แก้วนึง
นางตื่นเต้นกับแท็กซี่บุญ
ไปตรงไหน ไปพระพิฆเนศ
ชุดเดียว
ไปที่ไหน
ได้มาแล้ว แล้วมัน เป็นจะหนักไหวเปล่า
ไม่เป็นไร
อามาในสูตรนี้เป็นสูตรหนึ่งในพระพุทธศาสนาที่มีกรรมฐานมีการ และสูตรนี้มาจากวัฒนธรรมสิ่งมีพระพุทธรูปที่ผู้เป็นธรรมบริวารประจำอยู่ในเขต ในชนบทมีพระบริวารประจำอยู่ในเขต ก็ต้องคือธรรมที่เหลือ โดยขอใจ ร่างเป็นบทเจ็ดทั้งหมด
น้ำมัน
พอน้อมนำไปถวายพระสังฆเจ้าน้องของที่เขา พระพุทธองค์ทรงพิจารณาว่า มีความประโยชน์กับผู้สงสัยจึงทรงวางเป็นสงฆ์ เพื่อให้ มันมีของ นะครับเราได้กล่าวถึงว่า เวลา เรา
ให้ช่องโชติช่วงชัชวาล
ทำการ
อันนี้ของไข่
บริวาร ผู้ไปบอกแก่แม่น้ำ
นี่ของ
ที่เราเอาลงไป
เอาทีเดียวสองเบอร์
ที่สู
ไอ้สามเบอร์เลยนะ
หรือยาสูบ ได้บริวารโดยลำดับตั้งแต่ สมัยครั้งกรุง และครั้งกรุงศรีอยุธยา
4 9
และกรุงรัตนโกสินทร์
8มันเคยเป็น8นะคงไม่ใช่0นะ
ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะศึกษาได้จากพิธีสังฆกรฐ
เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อ
มีผลของ
ที่ จับจ่ายใช้สอยก็เยอะพอกัน กับจุดทำบุญนะ กว่าเราจะเดินถึงที่ทำบุญเนี่ยเหมือนเราเดินตลาดนัดเลย เหมือนเราเดินผ่านตลาดนัดอะ มีทุกอย่าง เสื้อผ้ารองเท้าของเล่นกระป๋องกระเป๋า วัตถุดิบในการปรุงกับข้าวก็มี ผักเผือก เหมือนตลาดจริงๆ
แต่ก็คือตลาด
ตกลงว่าเรามาเดินตลาดนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลากันต่อ
มุดตรงนี้ขนาดนี้ นี่เหมือนชุดกระโปรงเลย เยี่ยมค่ะ
เอ้ยเอาไปถ่ายครูในหอ
น่ารักจุงเบย โอ้คิตตี้ก็มีนะ โอ้พี่นัท ทุกทีหนูเห็นพี่นัทต้องไปปล่อยทางโน้นแล้วทำไมคราวนี้มาปล่อยทางนี้
ก็ได้ไหนก็มาแล้วไง
เอาทุกทีเคยไปปล่อยทางโน้นเหรอ
นี่ตรงนี้แหละ ท่าเรือนี่แหละ นี่เลย วันจันทร์ปล่อย15ชีวิตอังคาร8ชีวิตพุธ กลางวัน17พุธกลางคืน12พฤหัส19วันศุกร์21เสาร์10
ตามวันเกิด
อาทิตย์ 9โอ้แล้วจันทร์15พฤหัส19หาม14ตัว ปลาที่เอาไปเผา
มากินปลานี้
มาเลยจ้า โอ้นั่นไงข้างล่างเต็มเลย
ปลานิลที่เขาบอกปลานิลแก้อะไร เราปล่อยอะไรก็ได้ใช่ไหม
ปลาอะไรเราก็ได้ทำบุญกันเลยแหละ
หนูว่าเพิ่งซื้อของทอง
เขาปล่อยกันเยอะจัด
น้ำมันขึ้นเยอะใช่ไหม
ใช่เหรอ
โอ้เย็นมากเลยนะ
น้ำขึ้นให้รีบตัก
ไอตัวใหญ่นี้มันไม่มีที่
ปล่อยปลาครับ ไปให้ไกลจากตรงนี้นะ บ๊ายบาย เนี่ยเดี๋ยวเขาก็วนกลับมาที่เดิมอีก
เออช่างเขาเหอะเราปล่อยเขาแล้ว
ข้างล่างเป็น10เลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปที่พระพิฆเนศสีชมพู องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศ ไปข้างนอกไหม เขาให้เอาธูปไปปักข้างนอก เดี๋ยวเราไปกระซิบที่ข้างหู หนูด้านนอกนะครับ ไปกันเลย ก็เพื่อ พรที่ ให้สำเร็จเร็วขึ้น เราจะต้องไปกระซิบที่ข้างหูครับแบบนั้นครับ ตามมาเลย เพื่อให้พรของเรา สำเร็จได้ เร็วยิ่งขึ้น หูด้วยนะต้องอุดหู โอเค เรามาอีกจุดหนึ่งครับเป็นจุดสุดท้าย ที่เราจะทำกันในวันนี้ จริงๆมัน มีหลายจุดมากเลยนะครับ แล้วแต่เราจะเลือก แต่ถ้าใครที่มาแล้วก็จะต้องมาทำ ตรงนี้นะครับ ศาลาหลวงพ่อโสธร ห้าพี่น้อง ไม่ได้ทำตรงจุดนี้ก็ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ
Wow.
ใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็จะไปปิดทอง โอเค จบเสร็จสิ้นกันในวันนี้ ขอโชคลาภ3ตัวตรง
Oh my god!
เอาทีเดียว3ลูกแล้วปะ
แต่ไม่ถึง
แป๊บ มันเกินอ่ะ เรียบร้อย9อ่ะ9อีกแล้วอ่ะ0 7 0 7 9มันออกแล้วป่าวะ ครับ ไปหาลอตเตอรี่ เจอแล้ว มีตั้ง2ใบ